วิธีกดเงิน วิธีดูยอดเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดวันที่ สาม กุมภาพันธ์ หกห้า ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ วิธีการกดเงิน วิธีการดูยอดเงินบัตรคนจนล่าสุดนะครับ จะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เมื่อมาถึงที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยก็ไปที่หน้าจอนะครับ แล้วทำการเสียบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามทิศทางดังนี้นะครับ ก็คือหันหัวไปทางด้านขวาหงายบัตรขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับผมแบบนี้นะครับ โอเค เสียบเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นก็ดูที่หน้าจอนะครับ จะปรากฏขึ้นให้เราใส่รหัสพินนะครับผม หรือว่ารหัส เอ ที เอ็ม หก หลักนั่นเอง ประจำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ก็กดที่แป้นพิมพ์ได้เลยครับผม อย่าลืมเอามือบังด้วยนะครับ เพื่อป้องกันคนอื่นเห็นรหัสผ่านของเราครับผม จากนั้นเมื่อกดรหัสครบแล้วก็จะปรากฏเมนูขึ้นมาดังนี้ครับ โดยเบื้องต้นนั้นให้เรากดที่สอบถามยอดวงเงินในบัตรก่อนนะครับผมว่าจะมีวงเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ดำเนินการกดเลยครับผม โอเค กดถามยอดได้เลยครับ หลังจากกดถามยอดแล้วก็จะปรากฏยอดบนจอนะครับ อย่างตัวอย่างในจอก็คือมีวงเงินอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบสอง บาทที่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ จากนั้นให้กดปุ่มต้องการนะครับผม เพื่อดำเนินการถอนเงินนะครับ โอเค กดเลยครับผม จากนั้นนะครับการถอนเงินนั้นก็กดที่ถอนนะครับผม ปุ่มนี้นะครับ โอเค ก็ให้ระบุวงเงินที่จะถอนนะครับผม คลิปนี้ผมจะระบุที่ ห้าร้อย บาทนะครับ สาเหตุที่คลิปนี้ระบุเป็น หกร้อย ไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่าไม่มีแบงค์ร้อยนั่นเองนะผู้ชม ก็จำเป็นต้องถอนที่ ห้าร้อย บาทครับผม จากนั้นกดปุ่มถูกต้องได้เลยครับ เพื่อรับเงินนะครับ กดเลยครับผม โอเค จากนั้นก็ให้รอนะครับ ก็คือรอรับเงินนั่นเองนะครับ หลังจากรับเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลับด้วยนะครับ เพื่อไม่ป้องกันการลืมไว้ที่เครื่องนะครับผม อันนี้สำคัญนะครับผม โอเค รับเงินขึ้นมานะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ก็จะมีการแสดงยอดเงินวงเงินคงเหลือนะครับ ซึ่งในจอก็จะเห็นว่าจะเหลือร้อยกว่าบาทนะครับผม เรียบร้อยครับ กดไม่ต้องการเพื่อยกเลิกรายการ เรียบร้อยครับ รับบัตรกลับให้เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลายท่านอาจจะมีคำถามว่าวงเงินที่กดออกมาเป็นเงินสดได้นั้นสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะเป็นวงเงินคืนค่าน้ำค่าไฟที่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาท และวงเงินผู้พิการที่เข้าวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนะครับ ที่ สองร้อย บาท วงเงินนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผม ส่วนวงเงินที่เป็นค่าซื้อสินค้านะครับ หรือว่าวงเงินเพิ่มกำลังซื้อนั้น อันนั้นไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับผม ใครมีคำถามข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ